งั้นมาเริ่มสู้กันเถอะ ครบห้านาทีแล้วสินะ ใช่ เริ่มจาก ไปเลยเมกาสโตน เริ่มเมกาตั้งแต่เธอแรกเลยเหรอ ฉันก็เมกาเหมือนกันนะ งั้นมาสู้กันกี่นาทีต่อมา เรียบร้อย ทำไม ทำไมฉันเก่งกาจขนาดนี้ เก่งกว่าที่คิดแฮะ ฮึ ฉันจะให้โปเกมอนของฉันไปตัวหนึ่งแทนเขตกะ มันยิง ก็คือในภาคนี้มัน ต้องให้โปเกมอนอย่างเดียวนะ ฉันขอให้ อะไรดีเนาะฉันขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง ฉันรู้แล้วว่าจะให้อะไรนายดี ตัวอะไรเหรอ เอาไปเลย เอ้ย ตัวอะไรอะ กรา ฉันคือ มันคือเรจิล็อกนะ เรจิล็อกคนแล้วครับ ขอบคุณนะ แม็ก ตานายแล้วล่ะ โอ้ตาฉันแล้วเหรอเนี่ย ลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ